ป๊อดนี่คือแต่งตัวสวยแต่ว่า โอ้สุดไล่ไหม มันฮ้อนมันฮ้อน คือแต่งตัวสวยแท้ทุจ่ายยัง โอ้สาวกวดนมนี่แหม หมดแล้ว ป๊าดแต่งตัวสวยแท้วะ ฮะโอ้ทิ้งเลย ทิ้งเลย มันหมดแล้ว จะไว้นี่เปแหละ บอยเบ๊เบ๊ มาเอากวดนี่ มันฮ้อนบ่จับมือ บ่ฮ้อนดอกแม่เขย่าแล้ว ฮ้อนใส่ โอ้ยบ่ฮ้อนดอกอุ่นๆนี่ ฮ้อนมาดิแม่
บ่
คือแต่งตัวสวยแท้หนู ถามเนี่ย ฮะ นั่งเอ้ยแต่งตัวสวยเถอะวะ นั่งให้พ่อนั่งน้ำบ่ แต่งตัวสวยเถอะวะ นั่งนั่ง สุดเอาบุญด้วยดิ อีหลากินบ่ เฮ้ยเฮ้ย บ่บ่บ่เดี๋ยวพ่อเฮ็ดเอง นั่งนั่งเดี๋ยวพ่อเฮ็ดเอง
นั่งลง
เดี๋ยวมื้อนี้สิ แค่ว่าอยากกินพี่น้อง
เอา
นี่
เอาแข็ง
มาม่า
เอาแข็งบ่
ต้มหมด5ห่อเลยวันนี้ ซื้อมาแพ็คหนึ่งต้มหมด5ห่อเลยพี่น้องข้างน้ำก่อน อ่ะเดี๋ยวไปรับชมน้ำกันครับผม โอ้โหวันนี้5ห่อนะ จะไหวหรือเปล่า มีลูกโดดมานำ โอ้ยน้ำลายแตก ตาหน่อยนี่เป็นคนมัก มาม่าเผ็ด แค่ว่าก็เลย เห็น ตาหน่อยกินก็เลยอยากกินน้ำมันเนี่ยเรียกร้อง ไปขึ้นโต๊ะเสิร์ฟเลยครับมาม่าเผ็ด5ห่อนะครับ ขวดจัดผักความมือ อลังการ มาพี่น้อง
ปาด มาเลียบลิ้นยาวเถอะ
ซัดมาม่าเผ็ดน้ำกัน
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยจ้ะ
โอ้ย
สวัสดีจ้าป้าป้านานาแม่ลูก
ข้าวปากแดงแต่นี่
นี่กินน้ำแดงจ้า ทุกจ้าป้าป้านานาหน่อยค่ะ นี่แน่คนสวย ใครสวยยกมือขึ้น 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 มาจ้าพี่น้องมากินน้ำแพ้จ้ะ
เอาตะเกียบป่ะ
บอก
โอ้
ขอบคุณจ้า
ตะเกียบนะ
อ่ะเอาลูกอ่ะ
ยังไว้ก่อนเดี๋ยวนี่เห็น โอ้ยเดี๋ยวมา มาพี่น้องโอ้ยลืมสวัสดีน้ำลายไหล สวัสดีครับ
ป้านี่เผ็ดกว่านั่น
เผ็ดกลัวป่ะ มาแซ่บๆน้ำกัน อันนี้แพรวาบอกว่าเผ็ดกว่า อันนี้จี๊ดจ๊าดกว่า อร่อย อร่อยมาก
ตาอีหยังพอตา กินยังแน่ใหญ่เพิ่นเอาให้กิน
แม่ บิดเล็กๆนะ
เพิ่นไปเล่นน้ำน้องพิมพ์เขาจำออกมา ใหญ่เพิ่นหาขนมหาหยังให้น้องกินแน่บุ เชียงให้ กับบักสุ่ม
แซ่บๆครับผม
ปื๊ด เป็นยังอยู่เนี่ย เอ้า
ชัดจ้ะ เผ็ดบ่
มันเผ็ดกว่าอันนั้น ห่อสีดำ
ลงบ่ เพิ่งเห็น น้ำแข็งขึ้น เห็นป่ะ
โอ้
บ่เปิดบ่เปิด มันเผ็ด
เอาเพิ่นขึ้นฟังพุ่นพ่อ
เอาขึ้น นั่งลง เอาน้ำแข็งอีกป่ะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวแม่ที่เอานอน
บ่แม่นอีหยังดอก มันบ่มีแนวกิน ก็เลยได้กินมาม่า ซึ่งตาหน่อยซื้อมาเพื่อว่าอยากลองอะนะอยากลองรสนี่
โอ้
อือหือ
อืม เผ็ด
ครับ
ข่อยเผ็ด
เฮ้ยหมดเด้อ โมโหหิวเด้อ เมื่อกี้เพิ่นมานะ ต้มรสเท่าก็หิวเข่าไว้ท่าน ต้มจักห่อ หาห่อ ก็หิวแห้งว่าซั่น กินให้หมดเด้อ
ข่อยว่าแต่มันสิบ่เผ็ดปานนี้
มันคูณสอง สุดยอด เผ็ดสะใจ สุดยอดนี่ เล่นน้ำเล่นน้ำแข็ง บ้าเหงื่อแตกแล้ว
มันเผ็ดในดินไหม อันนี้ข่อยกินบ่ได้
เดี๋ยว
ข่อยเผ็ด
อันดำกินได้ไหมข้าวดำ
สีดำข่อยกินได้อยู่ อันนี้ข่อยบ่สู้
มันล่างมาได้เหรอ แพ้ว่าย่อมแพ้
งึดคนเพิ่นกินเผ็ดได้อยู่ดอก
ฮะ
ข่อยงึดคนเพิ่นกินเผ็ดได้
อันนี้ยังพื้นๆ ใช่ไหม
บ่
เกิดมาเจอของมาเลย
จ้า
มานั่ง
จ้าลูกจ้า
กินมาม่า
ขึ้นบ่ ขึ้น
นั่ง มึงดิล่ะ ปากแดงจะว่าเลย กินน้ำแดง
บ่แม่นกินมาม่าเด้พี่น้อง
บ่แม่นเผ็ดเด้อ กินแล้วนอนเด้อ จะโมงครับ โอ้ยห้องจะบ่ายโมง ตอนไหนจะปลูกหญ้าอีก รถไฟ เห็นมารถ รถมาส่งของ
ของผู้ใด
รถไปยังเอกก็
เผ็ดค่ะ แม่จ้าเผ็ด พริกกันละ
ช่วงนี้พาลูกพาเมียกินมาม่าไปก่อน กินมาม่าไปก่อนเด้อ พ่อยังเอกไปจอบาดาลเฉยปะ ฮะ หมู่บ้านปูว่าไปจอบาดาล
แล้วละมั้ง
ก็ไปจอจ้ะไปเก็บเครื่องมือมาบอก
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เก่ง แห่งบ่มีเมีย
ส่วนมากคนดูซุเด็กซุมื้อนี่
เนาะส่วนมากคนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานผู้หญิงที่บ่มักมองเนาะ
เออ
อีหลีเด้
เขามักคนเที่ยว
เราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเก่งเก่ง
เหมือนหน้าบ้านบ่ลงหน้าทาง เขาจะบ่เราบ่สนใจ
ใช้ง่ายพร้อมพี่น้อง ใช้ไถไร่ไถนาไถเกตดินนี่ปุ๊บปั๊บมาโลด
ถ้ารถผมซ่อม ส่วนมากเพิ่นสิซ่อมรถ
ผู้หญิงแห่งบ่เอาก็เป็นจั่งใด ผู้หญิงแห่งบ่เอา
บ่ไปจีบผู้สาวนี่แล้ว
เราเฮ็ดเราจีบบ่เป็น ข้อยว่านะมึงเราเป็นคนเงียบๆไหม เนาะ มีแต่หัวเราะ <laughs> อยู่
บ่จีบผู้สาวผู้สาวก็บ่ นั่นแหละ
เห็นบ่จัก พ่อใหญ่เสิร์ชเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ดี
เพิ่น
แฮ่งบ่มีเมีย
บ่ได้คิดเพิ่นบ่ได้คิดเรื่อง อยากอยู่ผู้เดียว สบายใจ
ตั้งแต่ข้อยมาอยู่นี่นะข้อยสังเกตเบิ่งนะ คนที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดีๆบ่มีเมียจักคน
เพิ่นเสิร์ชต้องย่องเอา
คือจั่งน้องลุงใดคือกัน เนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดีดี
เขาเจ้าบ่คิด เขาเจ้าอยู่โดนแล้ว
คนขยัน
เอา
ตก
<laughs> ตกแล้วหนูตกแล้ว
ตก แม่แม่
จ๋า
มื้อเช้ากัดดังเจ้าบ่
เฮาเฮา
ฮะ
เพิ่นกัดดังเจ้าบ่
ดำ
เพิ่นเฮ็ดหยังไหนมันเจ้าบ่
หอม
เตี้ย
ยามมื้อคืนเจ้าเข้าไปเบิ่งโลด ซั่วสินอนได้หอมข้อยว่าซั้น
นึกว่าเพิ่นมันเขียว
เพิ่นสิเฮ็ดจั่งซั้นตลอด
ซูชิซูชิบ่
เออยามเพิ่นรักข้อย เพิ่นสิหอมหอมคันข้อยบ่ให้หอมเพิ่นก็เครียด หอมหอมแล้วก็ขึ้นกอด
ปอ
โอ้กอดอ่ะ
กอดกอดโอ
อ๋อกอดกันกอดกัน
้
รักกันรักกัน
แม่แม่
จ๋า โอ้กอดกอดกันเนาะลูกเนาะ
แม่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 
เอาหอมแม่แน่หอมแม่แน่ลูกหอมแม่แน่จ้าหอม
นี่หอม
ได้
หอมได้
ยิ้มยิ้ม
พิมพ์ เอา
ไม่ไม่
คือไปเล่นกับพิมพ์มาแล้ว ฮะ
ยิกหน้าเอี้ย
ดำ
มันใส่ชุดงามจ้ะ
ยิกหน้าเอี้ยเอี้ยว่าให้เขียนหนังสือข้างซ้าย
เตี้ย
ดำ
เอี้ยบอกว่าให้เขียนหนังสือข้างขวา ตบหน้าอีตังว่าเป๊ะบัดนึง อุ้ยนี่ซั่น <laughs> เห็นแห้งเลยซั่นนะ
ขนาดเผ็ดนั่นห่าฮอ
โอ้กอดกอดลูกกอด
เกี่ยงตับพี่น้องเอาอีกมาแพ้
กอดจ้า
เอาเสียดาย
แล้ว
บักพริก
ขวางมาล้างน้ำ
ฮะ
ขวางมาล้างน้ำ
เอามาล้างน้ำอีก
นี่ดิ
อ๋อมาล้างน้ำซุป
เออ
เน่เน่นั่งนี่ดี
นั่งดีๆลูกมันที่ตกมันที่ตก ช้างจ้าเต่าเต่าเต่าอย่าหืออย่าหือเพิ่นที่เห็นอีปิ
รับ
รับ
รับ แม่แม่แม่
อันนี้อะไร
ได้
โอ้คอโคได้ได้นะอันนี้อะไร
หมี
อันนี้อะไร
เยอะ
แม่
อันนี้
ช่างช่าง
ช้าง
เดี๋ยว เอามึงเลย ตั้งนี่ดี
อันนี้อะไรคะ
น่ะ
ฮะ
บ่
นี่
ได้
ได้ คอกผู้ได้นะพี่น้อง ภาษาอังกฤษ อันนี้อะไร นี่
ได้ไหม
อะไรเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
โอ้ย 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 โอ้ย
ว่าแล้วลูกข่อย แหม อีแม่ แหม
บ่ มันถืกล็อกอยู่
มาเด้อ มาเด้อ คนนี้
ถืกล็อกอยู่
แสดงกายกรรมมายากล
ถืกล็อก ถืกล็อกข่อยไว้อยู่
โอ้ ตกใจบ่ลูก นี่ล่ะแม่ตกใจ มันเผ็ด มันเผ็ด เล่นบ่ได้ นี่ล่ะตกใจ โอ้ ตกใจ ใจ ใจ ใจ
เอา
ตกใจ
ใส่ยังไงล่ะแม่
หักแล้ว
บ่ได้หัก เอา
เอานี่ใส่
นี่ เห็นปะ
แม่ขอโทษเด้อ แม่เบิ่งบ่ดี แม่เบิ่งอีหลาบ่ดี แม่ขอโทษ
เอา เอา อันนี้มันหลุด โอ้ย
ทั้งเผ็ด
ไป ไปก่อน แสดงกายกรรมให้มึง
ช่วงท้ายๆ มีหนังตลก
ครับ